จากครั้งที่แล้วที่นางมาโชว์ฝีมือทำอาหาร นางไม่หยุดแค่เมนูเดียวค่ะ ยังเพิ่มอีกเมนูอย่างกากหมูคั่วพริกเกลือ เจ๊หมูนางบอกว่าเมนูนี้สามีนางก็ทำอร่อยไม่แพ้กันเลย กากหมูกรอบๆคั่วกันแบบลงตัว อ่ะอ่ะเจ๊ก็จะรอชิมค่ะ งั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยนางก็เตรียมพริกแดงก่อนค่ะ เตรียมธรรมดาไม่ว่ายังมีลูกเล่นโชว์ฝีมือกันอีก อ่ะนางก็เอาพริกมาสับค่ะ นอกจากจะหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วเนี่ยก็สับเพิ่มให้พริกเนี่ยละเอียดขึ้นไปอีก แล้วนางก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นหนังหมู นางบอกไปตลาดหาหนังหมูได้ง่าย เพราะว่ามีร้านประจำ เจ๊หมูชอบทานเมนูนี้ก็เลยทำบ่อยค่ะ นางนำหนังหมูเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีคำแล้วก็นำไปเจียวในกระทะค่ะ โดยตั้งกระทะเปิดไฟอ่อน แล้วนำหนังหมูลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า นางบอกต้องเจียวมันหมูก่อน เพื่อเอาน้ำมันหมูออกมาให้หมด ก็เจียวไปเลยสิคะ จนหนังหมูเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ผึ่งลมไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นางบอกว่าเจียวรอบเดียวจะไปกรอบอะไร ก็เอาอีกสักรอบ ใช้ไฟกลางเพื่อความกรอบกรุบสมใจ อ่ะ ดูลีลาไม่ธรรมดากันจริงๆ แต่ท่าทางนางก็ทะมัดทะแมงดีจริงๆค่ะ นางบอกเจียวหนังหมูจะต้องกรอบและขึ้นฟู ถึงจะตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ไม่รอช้า นางก็จัดต่อมาทำขั้นตอนการทำคั่วพริกเกลือกันเลยพอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยก็ใส่กระเทียมสับลงไปนางบอกว่าเจ๊หมูนะชอบทานกระเทียมมาก ก็ใส่ไปเลยเยอะๆ แล้วเจียวจนกระเทียมเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ถึงใส่พริกแดงสับลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกากหมูที่นางได้เจียวไว้ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรสเกลือแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นางบอกว่าเจ๊หมูเนี่ยชอบทานเมนูนี้มาก นางก็ชอบทำให้ไม่อยากจะขัดใจเจ๊หมู อ่ะก็ข้างรักเกิด จากนั้นก็โรยปิดท้ายด้วยต้นหอมแล้วปิดไฟเทลงถาดแบบไม่พิธีรีตองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กับเมนูกากหมูคั่วพริกเกลือ จะทานเล่นแบบเพลินๆ หรือคลุกข้าวก็อร่อยมากเจนต้องรีบไปทานก่อนนะคะ เจหมูจะทานหมดถาดแล้ว ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ